โอ๊ย
สวัสดีครับวันนี้มาศัลยกรรมปลานะครับ เป็นปลาหัวทองนะฮะตัวเดนเฮครับ ดูกันครับ อันนี้วางยาไปแล้วนะฮะกำลังสลึมสลือเลยฮะ นี่ครับ full helmet นะฮะเต็มหัวเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้สลบแล้วครับกำลังโซซัสโซเซอยู่ครับ สิ่งที่เราจะศัลยกรรมวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหางนะฮะ
เอาแล้วใช่ไหม
มีการหักนะครับ ตรงประมาณสัก 4-5 ก้านด้านบนเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะตัดนะฮะ แล้วเราก็ตัด เรียบร้อยแล้วครับ ศัลยกรรมวันนี้ เดี๋ยวแต่งหล่ออีกนิดนึง
ตายไหมอ่ะ
อีกนิดนึง ไม่ตายครับ เดี๋ยวก็ฟื้นครับ โอเค ไปนานเสร็จพิธีครับ